หนึ่งนะครับผมสมเกียรตินะครับนากระโทกจาก สถาบันพระปกเกล้าครับนามสกุลก็จะเป็นคนต่างจังหวัดแหละนะครับแต่ว่ามาเรียนหนังสือแล้วก็ทำงานที่นี่นะครับก็จะเป็นคนโคราชนะครับ หลายๆท่านนะครับดูแล้วเป็นผู้ทรงภูมิทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ จะขออนุญาตอย่างนี้ครับว่าในส่วนของ ห้องเรานะครับจะเป็นเรื่องของงบประมาณที่ที่พูดถึงเรื่องของงบประมาณในพื้นที่ที่มันลงไปในทุกจังหวัดนี้นะครับมันก็จะจากหน่วยงานเลยนะครับทั้งส่วนกลางไปในทุกกระทรวงทบวงกรมและแล้วแต่นะครับก็ เวลาใช้จ่ายงบประมาณเนี่ยครับมันก็จะเป็นหน่วยงานของตัวเองที่เป็นเรื่องของการใช้จ่ายนะครับเพราะฉะนั้น ในโจทย์ข้อนี้ครับก็เลยอยากให้ทุกท่านได้ร่วมวิเคราะห์กันนะครับว่างบประมาณเพื่อการพัฒนาจังหวัดนั้นนะครับมันมันเพียงพอไหมนะครับหรือ มันมีแนวทางไหนที่จะสามารถนำงบประมาณนี้ครับมาบูรณาการกันได้นะครับแล้วก็ใช้งานอย่างสอดคล้องนะครับอันนี้คือประเด็นโจทย์ของเราในเรื่องงบประมาณนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกำกับการใช้จ่ายให้มันมีประสิทธิภาพนะครับหรือว่าแม้กระทั่ง การไปดูแล องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นว่าเขาควรจะเป็นยังไงนะครับเป็นข้อเสนอจากทุกท่านเลยนะครับวันนี้เราเราเรามีอยู่ ไม่เยอะนะครับอยากขอความคิดเห็นจากทุกท่านเลยนะครับผมจะขออนุญาตเริ่มจาก ท่านที่ ท่านแรกนะครับ จากจังหวัดน่านใช่ไหมครับ ขออนุญาตเชิญ กดด้านท้าย โอเคเดี๋ยวนะอ่ะเอา ครับ
ครับกิตเพชรเพชรบุรินทร์ครับจากจังหวัดน่านนะครับ ก็อย่างที่รู้กันนะครับงบประมาณที่ไปลงจังหวัดเนี่ย ไม่ว่าจะไปลงจากในงบของตัวจังหวัดเองก็ดี
ครับผม
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ดี ไม่พอครับ
ไม่พอฮะ
ครับ กับตัวแผนงานโครงการที่ บรรจุเอาไว้หรือว่าที่มีอยู่เนี่ยนะครับในแต่ละปีเนี่ย ก็ไม่พอนะครับ ตรงนี้เป็น
ประเด็นหลักคือท่านท่านท่านบอกว่าไม่พอไม่พอในลักษณะที่แบบว่าเวลาใช้จ่ายพอตั้งแต่ต้นปีงบประมาณถูกไหมครับจนกระทั่งจบ
คือ ในตัวในตัวแผนงานโครงการที่ทำไว้เนี่ย จาก ผ่านกระบวนการต่างๆขึ้นมาเนี่ยที่บรรจุไว้ในแผนเนี่ยนะครับ
ครับ ฮะ
พอไปของงบประมาณแต่ละปีเนี่ย มันไม่สามารถทำได้มันต้อง
ลด
เลือกทำในตัวที่ครับใช่
ลดสเกล
ใช่คือต้องลดตัวโครงการ
โครงการไปเลยอ๋อ
ออกไปแทนที่ บางตัวเนี่ยมันควรจะพัฒนาหรือมันควรจะทำไปด้วยกัน
ครับ
ใน ทีเดียวอย่างพวกงานโครงสร้างพื้นฐานก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยนะครับหรือว่าในงานที่มันต่อเนื่องเนี่ย
ครับ
นะครับก็ พอโดน ได้มาจำกัด
ครับ
ก็ ไม่สามารถทำให้
อืม
การพัฒนาการต่างๆเนี่ยมันไป
อืม
ได้ smooth นะครับในส่วนผมครับ
ครับ โทษโทษครับท่านมาจากหน่วยงาน
จากกระทรวงมหาดไทยครับ
กระทรวงมหาดไทยนะครับคราวนี้
ครับผม
เวลาในเรื่องของหน่วยงานที่อยู่ในกระทรวงมหาดไทยนะครับเพราะเข้าใจว่าหน่วยงานที่เป็นอปทครับเขาก็จะอยู่สังกัดกระทรวงมหาดไทยในฐานะที่ท่านอยู่ในกระทรวงเนี่ยครับท่านท่านท่านอยากแชร์อะไรที่มันเป็นจะเป็นแนวทางหรือวิธีการที่จะช่วยเรื่องงบประมาณให้มันสามารถใช้อย่าง เพียงพอที่ท่านบอกว่ามันขาดไปอย่างเงี้ย ได้ไหมครับ
เดี๋ยวฟังท่านอื่นก่อนดีกว่านะครับผมครับครับ
โอเคได้ครับอันนี้จะฝากเป็นคำถามทุกท่านด้วยเลยนะครับเดี๋ยวเชิญท่านต่อไปเลยครับ
ผมจุมพจน์ฮะจากนครสวรรค์ครับ
ครับ อ๋อนครสวรรค์ฮะ
นะครับ ก็ เรื่องงบประมาณไม่เพียงพอคงไม่พูดแล้วนะครับ อาจจะไปพูดเรื่องของอำเภอก่อน
ครับ อำเภอฮะ
ที่ทำการปกครองอำเภอนะฮะอำเภอเนี่ยตั้งงบประมาณไม่ได้ นะครับอำเภอจริงๆ คือตัวที่อยู่ใกล้ ถ้า
จังหวัด
ไม่ไม่ได้ใต้จังหวัดสิหมายถึงใกล้ประชาชน
โอเค
น่าจะรองจากตัวท้องถิ่นเท่านั้นก็จะเป็นอำเภอแล้วถูกไหมฮะ
ครับฮะ
แต่ปรากฏว่าอำเภอจริงๆ เราบอกว่าเรามีวันแผน ที่เราให้จังหวัดทำเป็นแผน แผนแผนเดียว
ทำแผน ครับ
อำเภออำเภอเองก็ต้องอยู่ในวันแผนด้วย แต่อำเภอไม่สามารถตั้งงบประมาณอะไรได้เลย
ครับ อืม
นะครับ สุดท้ายจังหวัดเป็นคนตั้งหรือใครเป็นคนตั้งแต่อำเภอท่านนายอำเภอทำไม่ได้
อืม
แต่ ใช่ฮะแล้วก็ตัวท้องถิ่นเองเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าท่านในท่านนายอำเภอจะคุมให้เขาทำตามนั้นได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
งั้นตอนนี้ไอ้สิ่งที่ทางเมื่อเช้าท่านวิษณุพูดไปเรื่องกฤษฎีกาเนี่ยผมว่าก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่จะให้ท่านผู้ว่าหรือท่านนายอำเภอในการที่จะ
ครับ
ท่านนายอำเภอจะไม่เกี่ยวเพราะเป็นอำนาจท่านผู้ว่าแต่จริงๆถ้าจะมีแนวทางคือท่านผู้ว่ามอบอำนาจไปให้นายอำเภอไม่รู้ทำได้ปะ
อืม ครับ
เป็นคนกำกับดูแลให้เป็นไปตามแผน
โอเค ได้
คือแผนแผนเดียวของจังหวัดอะ
ครับ
และใช้งบประมาณถ้าเราบอกว่าจังหวัดนี้จะกลุ่มจังหวัดนี้จะเป็น บี ซี จี กลุ่มนี้จะเป็นอะไรก็ตาม หรือจังหวัดนี้จะเป็นอะไรก็ตาม
ครับ
ให้มันอยู่ในแผนเดียวกันเพียงแต่ปัญหาคือจะจัดการกำกับดูแลยังไง ให้ท้องถิ่นกับให้ทุกส่วนราชการเป็นไปตามแผนที่เราต้องการ อันนั้นเดี๋ยวไปว่ากันอีกที แต่ปัญหาตอนนี้สภาพปัญหาก่อนอำเภอตั้งงบประมาณไม่ได้
อืมท่านมีแนวทางยังไงที่จะ
แค่นี้ก่อน ก็คือก็ต้องมอบให้อำเภอเขาตั้งได้ครับเขาจะได้รู้เพราะไม่งั้นท่านนายอำเภอเนี่ยท่านก็มอบท่านท่านนายอำเภอไปปกครองดูแลถูกไหมครับเหมือนท่านผู้ว่าในพื้นที่
ในส่วนกิจ อ๋อ ครับ ครับ
แต่เขาไม่สามารถทำตรงนี้ได้เลยเขาอาจจะรู้ปัญหา
เพราะเพราะกฎหมายไม่เอื้อเขาใช่ไหม
ถูกครับ
อ่ะโอเค
ครับ
ครับอืมโอเค
นะครับอ่ะเดี๋ยว
เดี๋ยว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 ประเด็นนี้นะครับเรื่องกฎหมายที่ไม่เอื้อให้อำเภอทำเนี่ยนะครับจะถูกส่งไปที่ห้องห้องสองด้วยนะครับเพราะว่าอ่าท่านที่เป็นตัวแทนจากหน่วยงานนะครับท่านพยายามบอกปัญหาของท่านด้วยนะครับว่าเพราะอะไรนะครับติดท่านติดขัดอะไรต้องบอกนะครับเพราะว่าเราก็อยากรู้ว่าถึงแม้ว่าห้องเราจะคุยเรื่องงบประมาณก็จริงนะครับแต่ว่าบางทีเนี่ยมันไปติดขัดเรื่องนู้นน่ะมันเราก็ไปต่อไม่ได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นท่านท่านท่านต้องบอกเราด้วยว่าเพราะปัญหาอะไรเพราะว่าบางทีเนี่ยผมอาจจะถามคำถามท่านได้ไม่ครบนะครับขออนุญาตท่านถัดไปนะครับคุณพี่ผู้หญิงนะครับเชิญเชิญฮะผมจะขออนุญาตถามทุกท่านนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะก็เห็นด้วยกับการที่ที่อำเภอไม่สามารถตั้งไม่สามารถตั้งงบประมาณได้นะคะเพราะจะเป็นประเด็นก็คือทางอำเภอจะอยู่ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชน
<laughs> เชิญฮะ ครับ
แต่ไม่สามารถที่จะเขียนเสนอแผนงานโครงการได้
ใช่ ครับ
ในงบพัฒนาจังหวัดแล้วก็งบกลุ่มจังหวัดนะคะ
อืม
ก็ด้วยบทบาทภารกิจด้วยส่วนหนึ่งที่ไม่สามารถตั้งงบประมาณในงบพัฒนาจังหวัดและกลุ่มจังหวัด ส่วนที่สองที่อยากจะเสนอก็คือเรื่องของตัวเอ่อเรื่องของกระบวนการในเรื่องของการโอนเปลี่ยนแปลงงบประมาณของกบกและกบจนะคะ
ครับ
เนื่องจากว่ามีกระบวนการที่ไม่อยู่ในอำนาจของกบจหรือกบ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 จกับกบกทำให้การเปลี่ยนแปลงโครงการต้องรอเข้าส่วนกลางทำให้เกิดความยืดหยุ่นนะคะ ไม่สามารถจะมีความยืดหยุ่นในการบริหารงบประมาณในพื้นที่ได้นะคะ
หมายถึงว่าท่านอยากให้มีการบริหารไอ้ระบบพวกนี้
อยากให้มีการปรับปรุงกระบวน งบประมาณ ใช่ค่ะคือ
process กระบวนการใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะกระบวนการเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแผนงานโครงการให้อยู่ในอำนาจของกบจหรือกบกถ้าหากว่ามันไปอยู่ส่วนกลางนะคะ
อืม
การอนุมัติอนุญาตเอาการอนุมัติหรือการโอนเปลี่ยนแปลงมันจะใช้เวลาเยอะ
อ่าอืม
ทำให้การเบิกจ่ายงบประมาณ หรือการใช้จ่ายงบประมาณของจังหวัดก็จะไม่
ล่าช้า
ล่าช้าด้วยค่ะ
อืมอันนี้ทางกรมบัญชีกลางได้มีส่วนเข้าไปดูไหมครับอ๋ออ๋อโอเคนะครับเดี๋ยวฝากน้องโน้ตไว้ด้วยนะครับว่าประเด็นในเรื่องของอ่าไอกองทุนไม่ใช่โทษทีอ่าอะไรนะครับกบอะไรเมื่อกี้ฮะ
เอ่อ กบจกับกบกค่ะ
คือคืออะไรฮะกบจ
คณะกรรมการบริหารงานจังหวัดและกลุ่มจังหวัดแบบบูรณาการนะคะ
อ่าโอเค นะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นประเด็นหนึ่งที่ทางภูมิภาคเขาเขาเขาสะท้อนประเด็นตรงนี้เรื่องงบประมาณมานะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะกระบวนการตรงนั้น
มีเพิ่มเติมไหมครับ
ก็งบประมาณก็ก็คงจะคล้ายๆกับของที่กล่าวมาแล้วนะคะใช่ค่ะเพราะว่า
อำเภอ นะครับเนาะ
อย่างเรื่องของงบประมาณอย่างงบพัฒนาจังหวัดหรือกลุ่มจังหวัดนะคะมันจะมีได้มาส่วนหนึ่งซึ่งมันไม่ได้เยอะมากมีไม่กี่เปอร์เซ็นต์เพราะงบที่ลงไปในจังหวัดแต่ละจังหวัดน่ะก็หลายพันล้านแต่งบพัฒนาหลายพันล้านเนี้ยเป็นของงบฟังก์ชันงบกรมแต่ในงบพัฒนาจังหวัดแค่สามร้อยถึงสี่ร้อยล้านซึ่งจะเป็นแค่ประมาณสัก
ครับ อืม ครับ
สามเปอร์เซ็นต์ ของงบทั้งหมดแต่ทุกคนก็คาดหวังกับงบจังหวัดเพื่อที่จะพัฒนาและแก้ไขปัญหา
อืม ครับ
นะคะงบสำหรับผู้บริหารของผู้ว่านะคะบางทีแผนงานโครงการเนี่ยเราทำไปสองปีละ
ครับ
ใช่ไหมคะแต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะมันต้องต้องมีงบประมาณที่จะให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสามารถที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าในแต่ละปีได้เพราะว่าถ้าแผนงานโครงการถ้าเราเสนอไว้ในแผนพัฒนาจังหวัดมาทำสองปีถ้าเกิดว่ามันไม่อยู่ใน วาย สอง มันจะไม่สามารถใช้งบประมาณเหลือจ่ายหรือ
อืม
เพิ่มเติมโครงการได้นะคะ
ใครสามารถทะลุแก้ปัญหาให้ท่านได้ตรงนี้
ก็ต้องเดี๋ยวนะ
คน คนอนุมัติคือส่วนกลางใช่ไหม
งบประมาณคือคือหนึ่งเนาะเป็นระเบียบกฎหมายเรื่องของการเสนอแผนงานโครงการ
โอเค
อยู่ในขั้นตอนตอนนั้นเลยอะค่ะเพราะว่าอย่างงบประมาณนะคะเงินเหลือจ่ายถ้าเกิดเรามีอย่างผู้ว่าราชการจังหวัดลงพื้นที่เจอปัญหาจากชาวบ้านนะคะลงพื้นที่จังหวัดเคลื่อนที่บ้างหรือชาวบ้านเดินขึ้นมาหาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหรือส่งปัญหามาผ่านศูนย์ดำรงธรรม
ครับ อืม อืม ครับ
เรื่องถนนเรื่องการซ่อมแซมนะคะคราวนี้ปัญหาพวกนี้มันเป็นปัญหาเฉพาะหน้า
อืมๆ อืม
มันไม่ได้อยู่ในแผน
ครับ
แผนงานพัฒนาจังหวัดหรือกลุ่มจังหวัด
อืม
มันไม่ได้ถูกเสนอแผนมาอันนี้ยังไม่ได้พูดถึงของของอปทเนาะแต่นี่คืออยู่ในที่ของจังหวัดรับมา
อืม
ปัญหาก็คืองบตัวนี้มันไม่มีงบงบก้อนหนึ่งสำหรับเป็นงบกลางให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ที่จะมาช่วยแก้ไขปัญหาให้ชาวบ้าน
ใช่แก้ไขปัญหาชาวบ้านชาวบ้านใช่ค่ะมันก็จะมีงบที่มาแต่ละเอ่อแต่ละปีก็จะมาจากงบรองนายกนะคะ
โอเค ครับ อืม
ก็คือทางผู้ตรวจสำนักนายกหรืองบมหาไทยเร่งด่วนซึ่งมีปีละล้านสองล้านของแต่ละจังหวัด
แล้ว แล้ว โทษครับ แล้วเงินที่ อ่า เขาให้ สส. ลงไปช่วย
ไม่มีไม่มีนะคะตามระเบียบกฎหมายไม่มีนะคะ
มีไหม ไม่มีใช่ไหมครับ เออไม่มี อ๋อ
ใช่ค่ะมีงบ
เห็น ครับ
มีงบรองนายกในอำนาจของท่านจะให้เหมือนกลุ่มจังหวัดท่านดูแลสี่จังหวัด
ครับ
ก็จะมาสักยี่สิบล้านสามสิบล้านแล้วแต่หรือห้าสิบล้าน
อืม อืม
แต่ทีนี้พอถึงงบประมาณพวกนี้มันเป็นงบที่แบบมีปัญหาที่เกิดขึ้นมาเฉพาะปีที่เร่งด่วนนะคะ
งบงบท่านรองนายกเองเนี่ยก็ต้องครึ่งครึ่งนะ
ใช่
คือพื้นที่ต้องจ่ายครึ่งออกครึ่งหนึ่ง
อ้อ
ของท่านอีกครึ่งถูกต้องไหมฮะไม่ใช่ว่าไม่ใช่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่
อืม
งบรองท่านรองนายก
อันนี้เป็น เป็นปัญหาพอสมควร
คนละ ค่ะ
ครับ เชิญต่อครับ
ต้องมีการแชร์
ค่ะก็ประมาณนี้ค่ะก็คือถ้าเกิดมีงบตั้งไว้สำหรับจังหวัดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดในการแก้ไขปัญหา
โอเค อืมๆ ๆ ครับ
เพื่อสำหรับความปัญหาและความต้องการของพื้นที่ที่เร่งด่วน
ครับ
ในแต่ละปีที่ไม่อยู่ในแผนนะคะก็น่าจะเป็นประโยชน์
อาก็คือ อยากให้มีงบประมาณที่วางไว้ตรงกลาง เวลาเกิดปัญหาอะไรขึ้นที่อ่า
ใช่ค่ะ
ชาวบ้าน หรือแม้กระทั่งตัวผู้ว่าที่อยากจะไปใช้แก้ไขปัญหา หรือเซิร์ฟประชาชน อย่างงี้ใช่ไหมครับ
ไม่ของ ใช่ค่ะเพราะว่างบค่ะ
โอเค แล้วก็ประเด็นเรื่องไอ้ อ่า งบพัฒนากลุ่มจังหวัด เราต้องจังหวัดด้วย ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะงบ
โอเค
ค่ะกระบวนก็คืองบจังหวัดและกลุ่มจังหวัดก็คือเรื่องของกระบวนการ การเปลี่ยนแปลงโอนเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่ส่วนกลางมันจะช้านะคะก็ถ้าไหนที่มัน
ครับ โอเคครับแล้วแล้วข้อเสนอข้อเสนอของท่านก็คือว่าอยากให้มีการปรับระเบียบกฎหมายอะไรที่จะเอื้อให้กับทางท่าน
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะปรับที่จะเอื้อให้จังหวัดสามารถที่จะดำเนินการนะคะได้เร็วขึ้นในการเร่งรัดการใช้จ่ายงบประมาณได้ด้วยนะคะ
โอเค ครับ โอเค โอเคครับผมขอบคุณนะครับเชิญท่านต่อไปครับ
ค่ะสลินรัตน์หัวหน้าสำนักงานจังหวัดพิษณุโลกนะคะ
อาจากพิษณุโลก
ก็ในในส่วนของงบประมาณตามที่น้องเขาอยู่ศรีสะเกษนะคะก็
โอเค
เรื่องงบที่ว่าผู้ว่าไปพบ ความเดือดร้อนของประชาชนมาอะไรเนี่ย
ครับ
ทุกวันนี้ปกติแล้วมันจะมีงบ ซี โอ ซึ่งผู้ว่าสามารถใช้ได้นะ
อืม ครับ
แต่ว่าแต่จะมันจะเป็นจังหวัดเล็กจังหวัดใหญ่ ซึ่งจังหวัด
อืม
อย่างอย่างของพิษณุโลกจังหวัดขนาดกลาง ทั้งปีนี้ได้เก้าล้าน แล้วก็เอามาบริหารในเรื่อง ดูแลอะไรทั่วไปทั้งหมดเนี่ย ซึ่งถ้าไปเจอหน่วยงานที่มียกตัวอย่างอย่างของ อำเภอนครไทยเงี้ยสะพานขาดสลิงเนี่ยคือไม่อยู่ในแผนงานโครงการไม่สามารถไปหาช่องทางหางบประมาณอื่นได้เลยอะค่ะ ก็อยากจะฝากว่าในส่วนงบที่ว่าตั้งไว้เพื่อให้ผู้ว่าดูแล เหตุการณ์ฉุกเฉินเฉพาะหน้าเนี่ยมันควรจะดู
อืม
ปัญหาในในพื้นที่ในแต่ละจังหวัดขนาดจังหวัดเนี่ยนะคะ
พื้นที่ ครับ
แต่ว่าเขาจะมีแค่ สิบล้านเก้าล้าน กับจังหวัดกลางกับจังหวัดขนาดใหญ่อย่างเงี้ยมันมันควรจะเก็บข้อมูลว่าแต่ละปีที่เขาเสนอมาแล้วโครงการที่ไม่ได้อะค่ะ
ครับ ครับก็เป็นข้อเสนอนะครับเนาะ
ค่ะ
คราวนี้ผมถามต่อครับในกรณีที่ถ้าสมมุติสะพานมันขาดสลิงขาดอย่างเงี้ยครับ เอ่อทางทางจังหวัดแก้ไขยังไงเพราะถ้าสมมุติว่าสลิงขาดสะพานขาดชาวบ้านก็เดินทางไปไหนไม่ได้แล้วเอ่อท่านผู้ว่าเนี่ยมีวิธีการในบูรณาการหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนร่วมกันเพื่อที่จะมาซ่อมสะพานไปก่อน อย่างงี้ใช่ไหมครับ
ช่องตามระเบียบไม่มีเลยค่ะท่านก็เพียงแต่ว่าหาช่องทางไหนที่แบบเป็นสะพานชั่วคราวที่
เออ
อาจจะไกลหน่อยอะไรที่ซึ่งไม่เพราะตอนนี้นะ
อ๋อโอเค
มันมีเคสอยู่ก็คือไปขอปภปภก็ต้องรองบประมาณนู่นนี่ก็คือ
อืม
ต้องต้องไปช่องแบบ คือเดินได้แต่ไกลไม่ได้ไปไม่ได้ตรงความต้องการของประชาชนนะคะก็ก็ต้องคอยอธิบายให้ทางประชาชนว่าเราหาช่องงบประมาณอยู่อะไรเงี้ยนะคะ
อืม ครับ โอเค
ก็ซ่อมได้แต่ว่าที่จะทำให้ใหม่ซึ่งแบบเป็นมั่นคงแข็งแรงเนี่ยก็ต้องรอไม่รู้ว่าปีไหนอย่างเงี้ยค่ะ
เลย ก็ต้องรอ อา โอเคครับก็ก็ท่านก็เสนอว่าก็อยากให้มีงบประมาณเพิ่มเติมแหละถูกไหมครับ
งบงบที่ผู้ว่าสามารถแบบถ้าเกิดเหตุเฉพาะหน้าฉุกเฉินเนี่ยเพิ่มวงเงินให้มากกว่าเก้าล้านสิบล้านอย่างเงี้ยค่ะ
ใช้ได้เลยอืมโอเค เพิ่มวงเงินให้หน่อย อาครับก็ไม่ได้ได้อาจจะต้องไปดูว่าสเกลของแต่ละจังหวัดมากน้อยอะไรเงี้ยให้ดูที่ปัญหาหรือให้ดูที่พื้นที่ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคครับขอบคุณนะครับ อ่าท่านต่อไปก็ได้ครับท่านท่านเสื้อสี ส้มเนี่ยครับขอบคุณครับ
ครับ ก็ผมธีรุตนะครับสุวรรณบุญผลรองผู้ว่าการจังหวัดยะลา
ครับผม อ้อ
ประเด็นแรกก็คืออันอื่นน่าจะคล้ายๆกัน
ครับ ครับ
ที่อยากจะนำเรียนก็คือประเด็นเรื่องของงบฟังก์ชันกับ area
ครับ
ปัจจุบันเองจังหวัดมีปัญหาเรื่องงบของฟังก์ชัน ที่ส่วนราชการตั้งไป
ครับ
โดยผู้ว่าการจังหวัดไม่ทราบ
อืม มี มี มีด้วยเหรอครับท่าน
มีมี
อืม
อย่างเรื่องของชลประทาน
อ้อ ครับ ครับ
นะครับที่ตั้งงบไปโดยกรม พอมีปัญหาในพื้นที่เนี่ยเรื่องของการทำความเข้าใจกับชาวบ้าน
อืม
อันนี้สุดท้ายก็
ครับ
หนีไม่พ้นในอำเภอผู้ว่าการจังหวัด
ท่านแก้ยังไงครับ
นะครับ ก็ต้องลงไปคุย
ไปคุยทำความเข้าใจกับเขา
ใช่ แต่ประเด็นคืองบอนุมัติไปแล้ว
ครับ แล้วคราวนี้
โดยโดยกรม
ครับ ครับ
แต่การทำเนี่ยทำในพื้นที่
แล้ว ครับ อืม แล้ว แล้ว แล้วในส่วนงบประมาณที่ ที่ท่านดูแล หรือท่านที่เกี่ยวข้องอะครับ อยากให้ท่านเสนอหรือ เอ่อ เล่าก็ได้ครับ เล่าประสบการณ์ว่า ไอ้ที่มันควรจะเป็นหรือพึงระวัง
คือคือคือความหมายก็คือว่ากรณีของงบฟังก์ชันเนี่ยที่จะทำลงในพื้นที่เนี่ยควรจะได้รับความเห็นชอบ
อย่างเงี้ย จากทางจังหวัดด้วย
จากผู้ว่าการจังหวัด
อ๋อ โอเค ครับ
ครับนั้นประเด็นแรก ประเด็นที่สองก็คืออย่างเมื่อกี้ที่พี่หัวหน้าสำนักงานพูดเนี่ย
ครับ
จริงๆเราสามารถที่จะใช้งบท้องถิ่นได้
อืม
ในการซ่อมแซม
ครับ
กรณีเป็นเป็นเป็นภัยธรรมชาติ
ที่อยู่ในพื้นที่นั้น
ใช่
ๆ โอเค
หรืองบจากปภ
อบต หรือเทศบาลที่เขาดูแลอยู่โอเค
ใช่ครับ แต่ประเด็นคือมันเกินศักยภาพเขา
อืม
สองทำได้ไม่ไม่ไม่ได้ดีกว่าเดิมคือบางทีเนี่ยการซ่อมให้ใช้การได้เนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าแก้ปัญหาได้
ครับ
การแก้ปัญหามันต้องมันต้องมีวางโครงสร้างพื้นฐานมากกว่านั้น
ให้แข็งแรงกว่านั้น
ใช่
โอเค ครับ
นะครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของ กรณีที่ ที่การทำงานในหน่วยในหน่วยงานในพื้นที่เนี่ย เหมือนที่เมื่อเช้ามีการพูดคุยส่วนราชการส่วนกลาง เวลาทำงานในพื้นที่ การให้ ให้ให้ผู้ว่าการจังหวัดรับผิดชอบรับรับทราบเนี่ยน่ามันน้อยเกินไป
อ๋อ ท่านก็เลยอยากเสนอว่า จริง ๆ เวลาราชการส่วนกลางที่เอาไปอยู่ภูมิภาคเนี่ย ถ้าจะให้อยู่ในการดูแลของจังหวัดหรือผู้ว่าหรืออะไรเงี้ยนะครับ ก็ ก็ต้องแจ้ง ให้เขารับทราบด้วยเพราะว่าท่าน
ครับ
raise ประเด็นปัญหามาว่า บางทีเนี่ยบางส่วนราชการก็ ตั้งงบประมาณไปแล้วไม่รู้ แล้วพอเกิดปัญหาเราก็ไม่สามารถใช้ได้อย่างนั้น
คือกรณีที่ทำความเข้าใจกับชาวบ้านเนี่ยเหมือนเอายกตัวอย่างที่ยะลาเนี่ยมีการทำเขื่อนขนาดกลาง
ครับ
ซึ่ง ไปทับซ้อนที่ชาวบ้าน
อืม
ต้องมีการเวนคืน ตรงนี้เนี่ย บางบางกรณีเนี่ยชาวบ้านไม่ไม่เข้าใจแล้วก็มีการเรียกร้อง ค่าอาสินมากกว่าเดิมมากกว่าปกตินะครับ
ครับ
อันนี้ส่วนหนึ่ง ก็ก็ตรงนี้น่าจะเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นกับ ทุกจังหวัด
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องกรณีที่ ส่วนราชการสร้างเสร็จแล้วโอนให้ท้องถิ่น
อืม
โอนให้ท้องถิ่นโดยที่ท้องถิ่นเนี่ยตั้งงบซ่อมแซมไม่ได้ ท่านนึกออกไหมเหมือนกรณีทำทำไอ้ประตูน้ำอย่างเงี้ย
ครับ
ประตูระบายน้ำเนี่ย พอผ่านไปห้าปีสิบปี
มันเสื่อม
มันเสื่อม แต่การซ่อมแซมหรือทำใหม่เนี่ยมันใช้งบเกินยี่สิบล้าน ซึ่งอบตนี่ทำไม่ได้แน่นอน
ครับ
นะครับตรงนี้ก็คงต้องเป็นประเด็นที่เกี่ยว
เขาเขาก็ติดด้วยข้อกฎหมายของเขารวมทั้งเงินจำนวนเงินด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
อืม โอเค
คือพอเราโอนให้ท้องถิ่นแล้วเนี่ยส่วนราชการส่วนภูมิภาคเนี่ยตั้งงบประมาณไม่ได้
เพราะถือว่าเราส่งของให้คนนู้นไปแล้ว
ใช่เป็นการโอนทรัพย์สินไปแล้วไงฮะ
โอเค อา
เป็นโอนทรัพย์สินไปแล้ว
อืม อ๋อ ครับ
ทีนี้ท้องถิ่นเองเนี่ยก็เกินศักยภาพที่จะซ่อมแซม
อืม
ทำใหม่ก็ไม่ได้ไม่มีงบ
ครับ อืม
จังหวัดเองก็ตั้งงบไม่ได้
อืมอาโอเค
เพราะมีการโอนถ่ายโอนไปแล้ว
โอเค อันนี้คือปัญหาเทิง เชิงโครงสร้างที่พอเวลา อ่า รายละเอียดหรือโครงสร้างหรือประเด็นทรัพย์สินที่มันถูกไปอยู่ใน ในท้องถิ่นแล้ว ในอปทแล้วเนี่ย มันไม่สามารถที่จะ
คือตอนหลังเนี่ยสำนักงบประมาณเนี่ยพยายามที่จะ
ดูแล
ให้จังหวัดเองเนี่ย พอสร้างเสร็จไปแล้วเนี่ยไม่ให้เราทำต่อ
อืม
ให้ให้โอนให้ท้องถิ่น
ครับ
ให้ถ่ายโอนไปแต่ลืมคิดไปว่าท้องถิ่นเองเนี่ยเขาไม่มีศักยภาพไม่มีงบประมาณเพียงพอที่จะดูแล
ครับ ครับผม ครับ ครับ
แล้วพอโอนไปแล้วเนี่ยจังหวัดก็ตั้งงบซ่อมไม่ได้
อืม
มันก็เลยลักลั่นกันอยู่
ครับผม
นะครับตรงนี้
มันก็เลยอืม เป็นสูญญากาศที่หน่วยงานแต่ละหน่วยก็ อืม ไม่สามารถที่จะดำเนินการต่อได้
ใช่ก็มีมีเคสที่อำเภอรามัน
ครับ
คราวก่อนผมประชุมเองก็ ต้องของงบประมาณจากทางท่านรองประวิตร
ครับ
ในการทำประตูระบายน้ำใหม่
โอ้ โอเค
นะครับซึ่งซึ่งมันเกินศักยภาพท้องถิ่นไป
ครับ ครับ ท่านไหนที่มาจากสำนักงบบ้างครับ ไม่มี มีไหมครับ มีไหมครับ ในห้องเรา ไม่มีเนาะ หรือผู้แทนก็ได้นะครับ คือ คือจริงๆเรา เรา เราอยากให้ท่านมาตอบแก้ต่างด้วยนะครับ เพราะว่าจะได้เคลียร์ปัญหากับผู้ปฏิบัติงานด้วยนะครับ
คือคือประเด็นเหล่านี้เนี่ยเราเคยเลสขึ้นมาแล้วในในกับสำนักงบประมาณซึ่งเขาก็รับทราบอยู่
ครับ เขา เขา เขาตอบท่านว่าไงครับ
ก็คงจะเป็นประเด็นเรื่องโครงสร้างทางกฎหมายด้วยผมว่านะ
อ่าครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของกฎหมายนะครับ เดี๋ยวเมื่อกี้ทาง ทาง ทางที่ท่านบอกกับท่านบอกเนี่ยนะ ทั้งสองท่านนะ ก็เรสประเด็นเรื่องกฎหมายกฎระเบียบที่จะเป็นเรื่องของงบประมาณ การตั้งงบประมาณไม่ได้ หรือว่าแม้กระทั่งการบริหารงบประมาณที่จะต้องรอส่วนกลางอะไรเงี้ยครับเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวทางห้องเราจะเรสประเด็นเรื่องนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ ในช่วงท้ายของ ของ ของวันนี้นะครับ ในส่วนของห้องเราที่เป็นงบประมาณนะครับ จะขอตัวแทนห้องเราคนหนึ่งนะครับไปช่วยนำเสนอนะครับหรือจะสองท่านสามท่านเป็นทีมก็ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่จะให้เป็นท่านหนึ่งที่จะไปนำเสนอในห้องใหญ่นะครับพอหลังจากประประมาณสัก สิบห้านาฬิกาครึ่งเนี่ยนะครับบ่ายสามครึ่งเนี่ยนะครับเราจะขมวดประเด็นนะครับเดี๋ยวจะมีน้องทั้งทั้งที่อยู่ตรงคอมพิวเตอร์กับน้องที่เขียนตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรารวบรวมกันนะครับแล้วก็ เราจะมีตัวแทนคนหนึ่งที่ไปนำเสนอในห้องใหญ่นะครับว่า ประเด็นของเรื่องงบประมาณที่ในส่วนการบริหารราชการส่วนภูมิภาคนี้นะครับเราจะมีประเด็นเรื่องของกฎหมายนะครับเรื่องงบประมาณที่ไม่เพียงพอนะครับรวมทั้งประเด็นในเรื่องของอพอเวลาเราบริหารจัดการ อะไรสักอย่างหนึ่งส่งไปให้ทางอบทแล้วศักยภาพไม่สามารถดำเนินการได้อย่างนี้นะครับเดี๋ยวอันนี้ สามสี่ ประเด็นที่เราจะ โน้ตเอาไว้แล้วเราจะไปเสนอห้องใหญ่กันนะครับ ขออนุญาตท่านถัดไปครับผม จะเป็นการเสนอก็ได้นะครับอาจจะไม่ได้เล่าปัญหาประเด็นสักอย่างก็ได้นะครับท่านไหนที่มาจากส่วนกลางบอกปัญหาอุปสรรคหรือข้อเสนอแนะที่ท่านอยากจะบอกว่าเอ้ยงบประมาณเนี่ยเวลามันไปอยู่ในภูมิภาคแล้วอ่ะเราจะช่วยหรือบริหารจัดการยังไงก็ได้นะครับ
ขอบคุณมากนะคะ ค่ะ ค่ะ เอ่อ ค่ะ จารุณีกาวินค่ะ หัวหน้าสำนักงานจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
ครับ
ก็ เอ่อ ปัญหาที่เมื่อกี้สักครู่ท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัดได้นำเรียนไปแล้ว ก็คงจะเป็นปัญหาคล้ายๆกัน รวมทั้งของท่านรองผู้ว่าด้วยนะคะ
ครับ ครับ
เอ่อ อันนี้ในส่วนนี้จะขอพูดในเรื่องถึงเรื่องตั้งแต่เรื่อง เอ่อ การเขียนขอโครงการ
ครับ
เอ่อ จังหวัดเนี่ยเราก็จะมีเป้าหมายในการพัฒนาใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะมีประเด็นในการพัฒนา เอ่อ อาจจะหลากหลายกันไปแต่ละจังหวัดไม่เหมือนกัน ทีนี้ปัญหาที่เราพบก็คือ หน่วยงานที่อยู่ในพื้นที่ ที่เกี่ยวข้องกับประเด็นในการพัฒนาแต่ละประเด็น เช่น อาจจะเป็นเรื่องเกษตรอุตสาหกรรม สิ่งแวดล้อมท่องเที่ยว เอ่อ หรืออะไรก็แล้วแต่ของแต่ละจังหวัดเนี่ยอาจจะปัญหาไม่เหมือนกันนะคะ
ครับ
ก็คือเรามักจะพบว่าหน่วยงานไม่ค่อยเสนอขอโครงการที่เอ่อทำเอ่อช่วยขับเคลื่อนแผนพัฒนาจังหวัดให้เป็นไปตามเป้าหมายที่จังหวัดวางไว้
อืม
อาจจะด้วย หน่วยงานเขาก็มีภารกิจหน้าที่ตามฟังก์ชันของเขาเองด้วย
ครับ
ส่วนหนึ่งนะคะ เขาก็ได้รับได้รับงบประมาณจากฟังก์ชันเข้ามาเอ่อขับเคลื่อนงานในหน้าที่ของเขา
อืม ครับ
ด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็ เอ่ออาจจะมองว่าการขอโครงการในงบพัฒนาจังหวัดอาจจะเป็นภาระหน้าที่ ในการดำเนินงานหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ แล้วก็อาจจะโดนจังหวัดเร่งรัดการเบิกจ่ายด้วยแล้วก็อีกทั้งองค์กรตรวจสอบ
อืม
โครงการก็เยอะ
อืม
ก็อาจจะทำให้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตามประเด็นการพัฒนาไม่เสนอขอโครงการสักเท่าไหร่
ไม่กล้าเดี๋ยวนะครับท่านที่มาจากสตงนะครับท่านเขาพาดพิงท่านนะครับเดี๋ยวค่อยค่อยเสนอ
อ๋อมีมีได้ค่ะอันนี้ก็คือเป็นหน้าที่ใครหน้าที่มัน
<laughs> ไม่ไม่ใช่ครับ <laughs> คือคือคืออยากให้เป็นการพูดคุยที่พอเวลาฝั่งเราเสนอไปใช่ไหมครับทางนั้นก็เป็นการพูดคุยในลักษณะที่มันจะเดินไปด้วยกันได้ด้วยว่าเอ๊ะถ้าท่านมีปัญหาเจออย่างนี้ปุ๊บหน่วยงานที่กำกับหรือดูแลหรือเป็นผู้ตรวจสอบเนี่ยสามารถอธิบายได้
ค่ะ ค่ะ
ชัดเจนแล้วก็ฝากแนวทางปฏิบัติว่าเอ้ยถ้าสมมุติว่า มันไม่สามารถของบปกติหรืองบที่จะพัฒนาจังหวัดได้เนี่ยท่านสามารถไปช่องทางไหนได้อย่างนี้นะครับอันนี้คือ solution ของห้องเราที่เราจะเดินในแนวนี้นะครับเชิญต่อครับ
ค่ะแล้วก็ในส่วนของงบประมาณเองนะคะที่ที่เมื่อเวลา
ครับ
จังหวัด จัดสรรให้ หน่วยงานที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องแล้วเนี่ยบางทีอาจจะเป็นในเรื่องของหน่วยงานที่เป็นส่วนกลางที่อยู่ในภูมิภาคแต่ว่าเขาได้รับงบพัฒนาจังหวัดเนี่ย ปัญหาที่เรามักพบก็คือ จะไม่ค่อยมีการเร่งรัดการเบิกเบิกจ่ายเท่าไหร่เนื่องว่าเนื่องจากว่าเขาก็ได้รับงบฟังก์ชันของเขาซึ่งเขาก็โดนเร่งรัดมาจากทาง
อืม อืม
กรมของเขา
ครับ
พอในส่วนของจังหวัดก็เลยอาจจะไม่ได้เป็นลำดับในความสำคัญที่เขาจะต้องเร่งดำเนินการนะคะ
ครับ
แล้วก็ในส่วนที่ทำให้งบประมาณเบิกจ่ายล่าช้าเนี่ยมันก็มีหลายสาเหตุค่ะก็สาเหตุแรกก็ในเรื่องของความพร้อมเรื่องของ รูปแบบรายการ ซึ่งบางทีงบงบงบ งบพัฒนาจังหวัดเนี่ยเวลาเราอย่างอย่างณปัจจุบันเนี่ยเราขอของหกเจ็ดจบแล้ว
ครับ
แต่ว่าบางโครงการเนี่ยอาจจะ สำรวจประมาณการเมื่อสองปีที่แล้วแต่ว่าก็ไม่ได้นำมา rewrite ใหม่แล้วก็นำไปใส่ ใส่ในปีหกเจ็ดใหม่เนี่ยทีนี้พอได้งบมาเนี่ย
อืม
ราคามันก็ไม่ได้ทีนี้มันก็ต้องมาปรับเปลี่ยนรูปแบบแก้ไขแล้วกว่าเราจะได้ทำสัญญาก็ใช้เวลานานมันก็ทำให้
อืม
งบประมาณเนี่ย ในการเบิกจ่ายเดี๋ยวมันก็ล่าช้าไปมันก็เป็นไปมันก็ไม่เป็นไปตามเป้าหมายการเบิกจ่ายของรัฐบาลอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้ก็ส่วนหนึ่งแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือ
ครับ
ในเรื่องของผู้รับจ้างเองก็มีส่วน
อืม
อพอเวลาเรา เรา ลงนามสัญญาจ้างเนี่ยผู้รับจ้างเนี่ยในสัญญาเนี่ยเราก็จะบอกว่าสามารถเบิกล่วงหน้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เพื่อที่จะ กระตุ้นเศรษฐกิจเร่งรัดเบิกจ่ายแต่ว่าผู้รับจ้างเนี่ยไม่ไม่ขอเบิก
ทำไมล่ะครับ
เนื่องจากว่าเขา
เป็นผมผมจะเบิกนะ
<laughs> เขาเขาก็มองว่าในการเบิกน่ะเหมือนกับเขาก็ต้องเอาเงินไปวาง แล้วเขาก็เอาหนังสือค้ำประกันมาให้เราซึ่งมันไม่ไม่ต่างกันเขาก็เร่งทำแล้วมาเบิกดีกว่า
โอเค โอเค
อะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็เป็นก็เป็นส่วนหนึ่ง
เข้าใจแล้วครับ เป็น process ที่ที่ติดขัดปัญหาด้วยใช่ไหมครับโอเคนะครับเป็นเรื่องของกระบวนการนะครับเนาะตรงนี้มีเพิ่มเติมไหมครับหรือเป็นข้อเสนอก็ได้นะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะก็ก็ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะว่าปัญหาก็จะเหมือนเหมือนกันแล้วก็เรื่องของความซ้ำซ้อนของโครงการ
โอเค ครับ
ของส่วนกลางที่ท่านรองได้นำเรียนไปแล้วเนี่ยค่ะค่ะ
ครับผมครับก็จะเป็นติดขัดเรื่องปัญหาอุปสรรคต่างๆเชิญท่านไปครับท่านต่อไปฮะ
ครับผมไพโรจน์ กระจ่างพันธ์นะครับในนามตัวแทนของพรรคการเมืองพรรคครูไทยเพื่อประชาชน
โอเค
ครับตอนนี้ผมมาจากหน่วยงานทางการศึกษาความรู้เรื่องงบประมาณทางด้านท้องถิ่นภูมิภาคนี้ไม่มีผมขอเจาะลงที่หน่วยงานทางการศึกษานะครับ
ฮะ ครับ โอเคได้เลยครับยินดีเลยฮะ
ครับที่เป็นปัญหาครับงบประมาณที่ที่ผ่านมาเนาะเป็นที่ทราบดีว่ากระทรวงศึกษาเนี่ยได้งบมากก็จริงแต่ว่างบพัฒนามีแค่ประมาณ
เรื่องงบประมาณนะครับเรื่องเรื่องงบประมาณโอเค
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ที่สิ่งที่ผ่านๆมาอย่างสมมุติไอ้ขาดแคลนอาคารเรียนเนี่ยอนุมัติแผนไปดูเรียบร้อยแล้วทุกอย่างอนุมัติให้สร้างแล้วแต่ก็รัฐดึงคืนเฉยๆนะด้วยเหตุผลที่ว่าไม่ว่าจะเป็นอุทกภัยหรือว่าโควิดอะไรก็แล้วแต่
ครับ
บางทีจุดเนี้ยรัฐไม่ไม่มองความขาดแคลนตรงนั้นไม่ไปประเมินไม่ไปดูก่อนว่าเขาขาดแคลนจริงไหมคุณดึงกลับงบประมาณเนี่ยที่เขาขอมาที่ประการหนึ่งอีกประการหนึ่งก็คือการใช้งบประมาณที่ได้
ครับ
นะมันก็ด้วยกฎหมายระเบียบกฎหมายเนี่ยบังคับว่าต้องใช้ค่าสมุดค่าดินสอค่าเสื้อผ้าทำไมต้องเจาะจงในเมื่อโรงเรียนใหญ่ๆโรงเรียนแข่งขันสูงเนี่ยเขาไม่มีความจำเป็นที่เรื่องเสื้อผ้าเด็กไม่จำเป็นเลยครับเรื่องค่าคอมพิวเตอร์นี่ไม่จำเป็น
ครับผม ครับ
แต่เนี้ยแต่ต้องใช้เราเราใช้ผิดประเภทก็ไม่ได้ต้องใช้ตามนั้นเพราะฉะนั้นเด็กจะได้รับจัดสรรทุกคนนะแต่ว่าถ้ามองไปถึงโรงเรียนที่อยู่ท้องถิ่นกันดารโรงเรียนหลังเขาอะไรเนี่ยโอเคนี่เขาจำเป็นนะเรื่องเรื่องคอมพิวเตอร์เรื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยมีความจำเป็นแค่ไหนถ้าเกิดไฟไม่มีมันก็ใช้ไม่ได้
อืม ครับ
แต่นี้ความหมายก็คือต้องการที่ให้ปรับเปลี่ยนนะกฎระเบียบให้สามารถคือโยนเงินไว้เป็นบล็อกแกนเลยว่าให้โรงเรียนเนี่ยสามารถบริหารจัดการได้ตามบริบทของตัวเอง
โอเค
ว่า ขาดแคลนอะไรโรงเรียนโรงเรียนในเมืองกับโรงเรียนต่างชนบทเนี่ยแน่นอนว่าการใช้งบประมาณมันต่างกันสิ้นเชิง
ครับ
นะครับอยากให้เป็นอำนาจของของผู้บริหารในการบริหารจัดการงบประมาณตรงนี้นี่นี่คืออยากเสนอตรงนี้ไปให้มีการปรับเปลี่ยนครับ
ครับ เอ่อผู้บริหารที่นี้หมายถึง
ก็คือผู้อำนวยการโรงเรียน
ผอโรงเรียน